ไม่ใช่แล้วมัน
มื้อนี้อ่อมอิหยังก็
อ้อมเนื้อ
ว่าต้อง
อ่อมเนื้อโอ้สิบ่เห็นผักแหม
ลูกพี่เขาไปที่หลังไง
เอาอันนี้คั่วก้อน
บ่ได้ เออตามสูตรก่อนบ่คั่ว
เออคั่ว
เราไม่ใช่
ก่อน
ก้อนให้มันสุกแล้วจะเอาน้ำลงนะ
ไก่ไม่เช็คไม่ใช่ไปหวัง
คือคือสอนทิพย์ดอกหาเรื่อง
อืม โอ
ตาหาเรื่องผม้ จังซั่นจังซี่
นี่เซฟยิ่งเด้มื้อนี้เซฟยิ่งเซฟชายไปเฮ็ดโอ
จังเพียงก็ยืนอยู่นั่นเมื่อนั้น มึงเสียวกับมีดกูบ่ในกระเป๋าว่าซั่นสมยืนอยู่จังซี่
เซฟยิ่ง เซฟประจำเซฟยิ่ง
ซุ่มมันหยังเฮามันเฮามันมีใจไปเล่นอยู่แล้วส่ำเล่นได้
บ่ได้ไอ้พวกนั้น อ่าทางนั้นก็
บ่สม
กำลังปรึกษากันอยู่น่ะ
บักนั่นนั่นนักเลงเสนะใช่ผู้เฒ่า
ปีทั้งเหนียวนะ
อืม
มึงไม่ดมตูดแม่มึงเลยครับไอ้ดำ
มึงเสียวกับมีดเนี่ยเป๋ากูว่าซั่น
เพิ่น
เป็นหยังผมคือบ่อยากไป
มา
อืมเนอะเนอะยืนเฉย
เว้าดูไรสมบอกดาวว่า
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
โยอย่าเว้าดูเด้อ
เบิ่งเป็นหยังพู้น
เห็นแล้ว
โอ้
เห็นแล้ว
เดือนก็งามเด้อบาดนี้เนาะ
เห็นแล้วเรียกมันซั่นลูกหลานได้หลายเด้
อ้อมเนื้อ ไปเย็นอ้อมเนื้อ
อ๋อ ทางพี่
ใส่เนื้อเนื้อ เนี่ย
ทางนี้ก็ออมเนื้อ
ๆอุ่นไปทีละ
ใส่เพี้ย
คันไปส้มนี่
ขี้เพี้ยนั่นแหละ
คันไปส้ม
อืม
ทั้งพี่
บักลุง
ขี้เพี้ย
บักลุงบักโย
ใจเย็นถ้าซิมก้อน
บักบักตั้ม
บ่บ่บ่
บักสกลน่ะบักปากยิ้วแล้ว
บ่ แก กินเขาก็จะอวดละ
ไปปั๊มมันนั่น
ซิมคำนึงนี่เนื้อ
เอาการไปปั๊มเห็นแล้วปากดีว่าใกล้เจ้าของเก่ง
ไส้จะซื้อมาโลร้อยหกสิบนะเนี่ย
อืม
ไอ้ไอ้เว้าเรื่องว่าไก่เก่งไก่
แกอุ่นงานแกเอากระทะออกด้วยล่ะ
ที่เฮาบ่ได้ดอกแต่ว่า
อะไร
กระทะรองก้นมัน
บอ
บรรยากาศเนาะ
มาจากไม่
ตาม
มันรอดหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวมึง
กรุงเทพก็สิจั่งซี้ล่ะครับ โอ
เมื่อก่อ้นใหญ่ผมอยากไก่
น เดือนก็งาม
แต่ว่า
กินแล้วก็ขึ้นไปนอนคอนโดครับ
นั่งใจกับมันแล้ว อีกก็ได้แค่ไปนั่งเผาน้ำแต่หนึ่งนั่งเผาน้ำดีคนหนึ่งมีคนแก่ไปนั่งเผาน้ำก็เขาทำแผลเนี่ยฝ่ายอีกมันจะอุ่นใจอย่างหนึ่ง
แต่ว่าลูก แต่ว่าลูกเขาบอกลูกเขาหนีทหารสองตัวด้วย
แต่ว่าที่นี่
แต่แซ่บเนาะตะอ้วนเนาะ
บอกผู้เฒ่าจะ
อืม
หอมเนื้อไส้เนื้อ
ไปอยู่แต่ว่า ไม่ผู้ใดสู้ไกล
เครื่องในรวม
อ่า
บ่เคยซีเรียสเลยพวก
เดี๋ยวค่อยเติมผักเข้าไปคั่ว
จักเรื่อง
มีเขานั่งเข็มให้มันนี่
ก่อน โอ้ใส่ฮอดน้ำเค็มจ้ะ
เพราะว่าถ้ากูบ่ไปก็
น่ะเห็นบ่แล้วเราก็เอาน้ำมาใส่บ่
หนึ่งสิ่งที่กูอยู่ บ่ต้องเบิ่ง
เออ
มันมันมันไม่มีคนดูไง
ก็คือผู้เฒ่าว่าเมื่อนั้นพากันไปตาโทรหา
อืม
ตาบอกว่าอยู่ไหน
ที่เห็นว่าจะทำแล้วอยู่ไหน
จั่งซี้ล่ะครับเตาฟืนบ้านเรานี่ล่ะ
รีบมาดูเขาดูทุ่มเด้อตอนนี้อยู่ไอ้สมโยมันจะมืดแล้ว
ผมก็ ผมก็จุ
เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่หม้องเก่าหม้องเดิมล่ะครับ
กำลังมาเลี้ยงไก่
เออก็นั่นแหละถ้าเองมีคือไก่น้อยก็ไม่อดไก่ใหญ่มันก็ไม่อดน้ำ
เอ้ย มากินข้าวนำเพิ่นซุมื้อมากินข้าวนำเพิ่นซุมื้ออืม
เขาไปนำ
เพิ่นเอิ้นมากินซุมื้อ
หรือไก่มันจะรุดตีกันต้องมีคนนอนเฝ้า
หมู่พวกกันนี่ล่ะ
ตกแรงไก่มันเขา
อืม
อ่านหนังสือเต็มจน
ผู้เฒ่าเขาอยู่นี่
อ่าเติมน้ำลงไปบาดนี้
ผมบ่ได้เครียดว่า
อืม
ก็นี่แหละ
นี่บ่
อันนี้แหละ
พอแล้ว
เออ
ว่า
ที่
พอแล้วให้
อยู่
ว่า
มันฟดจักหน่อย
นี่เพราะว่าเขาอยู่เพื่อดูแลไก่แม่นบ่
ว่าทุกมื้อถ้าผมไป
อืม
เออ
ผมไปปุ๊บ
เดี๋ยวท่าให้มันฟดจักหน่อยยังมาเบิ่งตอนใส่ผักก็แล้วกันบาด
อืม
วืดบ่มีฮอดไฟขึ้น
อืม
ประชามาทีเลยเด้
เขายังว่าไฟลุกนี่ตัวมันจะคักเขาว่าน่ะ
ใส่ปลาแดก อืม
เดี๋ยวเตาฟืนเขาว่ามันเอาฟืนใส่
เออ เออ
ประชามาทีแล้ว
มันได้กำลัง
เดี๋ยวพอก่อนสุมฟืนขึ้นซะก่อน โอ้จางก็ใส่ลงไปติล่ะ
เพราะว่าจะ
เดี๋ยวใส่ผักใส่หยังก่อนอืมโอเคเออมื้อนี้เปลี่ยนเป็นกุ๊กกุ๊กเชฟหญิงเลยบัดนี้เชฟหญิง
ว่า
มื้อนี้อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ
สู้บ่ไหวบ่เห็นบ่ออมเนื้อใส่คือผักหลายแท้
เอาอ่อมกินผักชิ้นอยู่ข้างล่าง
แซ่บ
กินหน่อยนึง
อืม
หักสามสวนน้ำสามองค์
ซื้อมาอีก
อืม
อืม
นะ
เขาออมกินผักเนาะคนเขากินผักได้นะ
สิ้น สิ้น สิ้นขีดหนึ่งผักสามกิโล
อืม
เดี๋ยวนี้พี่เขาก่อน
นี่แหละ
มีทั้งไส้มีทั้งเนื้อได้ดิ
อาหารกิน
ใส่ได้
นี่แหละสุดยอด
มีเบิดซุอย่างนั่นแหละใส่รวมกันไปเลยใส่เนื้อ
กี่ขาวก็ทานเลยนะ
เครื่องในเครื่องในเออนี่ออม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคำติชมเด้อสวัสดีครับ
ก็จะเย็น
มาเด้อบาดนี้กินเลยเด้อบาดนี้ออมแล้วสดอาจารย์ อืมพูนกินแล้วก็แล้ว
แซ่บครับ
กินแล้วก็แล้ว กินอยู่นี่ล่ะ
แซ่บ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 
อืม
แซ่บครับ มาเด้อพี่น้อง
อืม กินแบบนี้กินแบบลูกทุ่ง
แซ่บครับ
เชฟยกขี่ข้าวหน่อยตะบุญเอาไล่
บ่ บ่ยางกับอ้ายมันบ่ตก
เอามาเด้อมาเด้อบาดนี้กินเนี่ยได้เข้าบาดนี้ตำบักถั่วต้มผักอ่า มีสมุนไพรพร้อม นี่มีปลาขับของพร้อมนี่เบิ่งปลาขับของนี่มันคาบแนวใดบ่รู้จักแต่ว่าแซ่บอืม
พระเจ้าพระอื่นเนาะ
เขาจะพาเอิ้น
ของตาของพระเจ้าตัว
อืม เอออาบาดนี้กินเลยเฮาอันนี้น้ำเก๊กฮวย เอามาโลดก็
เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยลง TikTok
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวบาดนี้
เดี๋ยวลง TikTok อืมเต้าหู้นี่เข้าฮ้อนๆเนี่ย
อืม เอากินโลดกินโลดกินโลดกินนำกันนี่ล่ะอืมเอา
เราญี่ปุ่นเดี๋ยวว่ามันกินยังเนี่ยตั้งเครื่องขวด
โอ้ยพอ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 แล้วซ้ำนั่นโอ้บรรยากาศฝนตกเลยย้ายสถานที่ได้บาดนี้ฮะ
เดี๋ยวใส่มันออกไป
เอาเขาเบิ่งแต่
เขาแยกขวดได้เนี่ยเขาตำอะ
เออ
แม่เลื่อน
ปลาแดกหยังก็กินได้เบิดล่ะ
ขวดแม่เบี้ยมันซื้อมา
อืม
ประเด็นจะย่านมันจักข่าวไหม
อืม
อืมคนทาง
มีส้มผักแซ่บๆเด้อส้มผัก
อืม
เอาฮ้อนห้วยๆพุ่นน่ะควนออกขายห้วยๆเลยพุ่นน่ะตัวบาดนี้
โอ้คักขนาด อันนี้น้ำเก๊กฮวยอ่ะกินกินกิน
อืม ทอดปลารสดีใส่บ่คืนเนาะ
อืม
บ่ซอสคือธรรมชาติบ้านนะเฮาพระเจ้าทอดเอารสดีห่วยนะปลาบ่กุ้งหรอก
นี่ล่ะปลาแดกตอนข่อยนี่ปลาแดกตอนข่อยนี่
อืม
อืมอืมกินส้มผัก
อืม
อืมเลี้ยงพี่อีปลาแดก
แซ่บเด้ข้อยเอเอามาเอามาเบิ่งเจ้เอามา
อืมเอา
อืมหลาย
เขาแฮงว่าเขาบ่เห็นข้อยจักเที่ยว่าซั่น
ใคร
พวกอยู่ในอั่นเขาคอมเมนต์นี่นี่ล่ะพวกตัวผมล่ะนี่อืมเห็นแต่เสพเขาว่า <laughs> อืมเห็นแต่เสพบ่นุ่งเสื้อเขาว่าเขาเขาบอกเออเอ้าก็ธรรมชาติเนาะยามมันร้อนเนาะธรรมชาติ
มือมื่อน่ะเจ้าป่าบ่ตะวุ
ซื้อซี้นน่ะมาลาบโลดมื้ออื่นนี่เดี๋ยวก็สิซื้อเองดอกเอาโอนเงินให้กินแต่ของอั่นเหนียวแข้วหลาย
วีอะไรได้เขาอ่ะ นี่ยุบกินเนี่ย
ซื้อร้อยเดียวก็พอ
อ่ามาสงสัย
ลาบ
คนละห้าสิบบาท
อืม
อืม
เดี๋ยวเบียร์ข้อยออกเอง
โอ้ยรับไปบ่ดี
บอบอย เดี๋ยวค่อยอ้อนเนื้อร้อยนึงค่อยซื้อเบียร์มา
อืม
ไปห
ลาบไก่บ่
กลับไป
อืม
ใกล้กระแซบอยู่ดิรับแต่อันนั้นมัน เนื้อมัน
คือมื้อแลงพู้นจึงเฮ็ดดีๆแซ่บๆอืมจั่งกินกินข้าวแลงพร้อมเนาะอืมมันกลางวันเฮ็ดก็พอปานนั้นล่ะบ่มีผู้ใดกินดอกอืม
อืมคุยกินได้เลย
อืม
แซ่บบ่ส้มผักแถวนี้
แซ่บแหล้ว
เอาบ่มือหนูซื้อมาฝากแต่เอาบ่ฮือตาน่ากิน
เอามาโลดสองถุงโลดก็ได้อืมอันยายจันเลาก็มักเดี๋ยวข้อยจ่ายเงินให้ดอก
มันซื้อมาก็บ่พอผักตัวนี้มันผักแต่ผักกาดให้ล่ำปี
อืม
สุประกาศดินนี้ไว้หรอกนะคันสุ่มนะสุประกาศนี่ไว้หรอก
อืม
ตัวอุ้ยจุ๊จุ๊กินแล้วเนี่ยพอจะเนี่ยอ่า
แซ่บขนาด
ไป
มาเด้อบาดนี้ขอรับประทานอาหารก่อนเด้อบาดนี้แซ่บแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามกดกำลังใจให้กัน ช่วยกันไปซั้นแหละครับ แค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ